นะครับจุดนี้ มีน้ำ ยำ จุดนี้ยำส้มตำ จุดแรกจะเป็นน้ำนะครับน้ำ จุดนี้จะเป็นข้าวมันไก่ ขนมหวาน ก็ข้าวมันไก่ นี่นะครับส้มตำ ยำส้มตำนะ นี่ไม่รู้อะไร นี่คุณยาย จุดนี้แจกน้ำแจกน้ำแจกน้ำ อันนี้แจกน้ำ เล่นไม่ได้ เป็นน้ำนะ น้ำเหมือนเดิม ไปนู่น ใจเย็นเลย ใจเย็นใจเย็นชิมมา ชิมใจเย็น ใจเย็นเลย น้องฟิวน้องฟิว จุดเดิมจุดเดิม เอา หลวงพ่อ
ชาเขียวชาเขียวชาเขียวโอเลี้ยงชาเขียว ชาเขียวชาเขียว
จุดนี้ก็เป็นน้ำ จุดนี้ ข้าวเหนียวเหรอ ข้าวเหนียว จุดนี้ข้าวเหนียว เอากิน ข้าวเหนียวโอ้จะ น้ำด้วยนะครับน้ำ โอ้โทษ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 อย่างเนี้ย ก็โทษ กดกันละ ก๋วยเตี๋ยว ข้าว แกงส้มกรอบ นี่น้ำข้าว ตรงนี้หมดเร็ว แต่ยา นมว่านนมว่านหมดเลย ชาแกงนมว่านหมดเลย ฮะกินนี่เลย ที่หลัง อ๋อคุณเอาไปเลย จุดนี้นุ่มจีน นุ่มจีนพี่พ่อ นุ่มจีนจุดนี้นุ่มจีน ผู้ใหญ่นะจุดผู้ใหญ่ คนนี้แออัดมากสามเก้า ไอ้ยาดังก้า เดินไม่ได้ลอยเลย จุดนี้ น่าจะเป็นน้ำ อ๋อต้มยำ
ที่พี่น้องมากันมากมายเลยนะครับผู้ที่ ยกบุญนะครับที่ได้เป็นเกียรติและเป็นปีนะครับและเป็นปีที่ว่า ได้
เดี๋ยวจะ
แสดงปีเจ๊ไล่เรื่องเล่านะครับให้กับพี่น้องนะครับพี่น้องนะครับโรงทานก็มีมากมายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับโรงทานคาดว่าวันนี้น่าจะเยียบรอยโรงทานได้นะครับน้องเจตุมกับโกเอเข้ามานะครับร้านเลนซี่นะครับด้านในน้อง เจตุมกับโกเอนะครับร้านเลนซี่อยู่ด้านในนะครับขอบคุณด้วยที่คืนนั้นนะครับก็เลี้ยงวันเกิด รวมอ่านวันเกิดนะครับเอ๊อยู่ด้านนี้โอ้โอ้โอ้ ปาเดปาเดปาเดเอ๊ โกเอโกเอโกเอเจตุมดูปาเด เดเดเดมืออยู่ด้านนี้ มืออยู่ด้านนี้ไปเย็นเดเดเด ตึ้ง เอ๊ เดเดอยู่ด้านนี้ ทุกท่านก็ด้วยนะครับที่ได้ร่วมวันเกิด
เกลี้ยงหมดแล้วครับตอนนี้
ภรรยาตัวผมนะครับตัวในที่นะครับอยู่ข้างบ้านนะครับก็พยายามติดตามได้นะครับ
เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงเลย หมดอย่างไว
ก็ที่เรา
หมดอย่างไวนะ
ช่วยกันเข้ามานะครับครับก็พี่น้องที่มาแล้วนะครับ
ส่วนมากจะหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวเชิญห้าท่านได้เลยนะครับเดี๋ยวเชิญพี่น้อง
มาช้าจะไม่ทันนะครับส่วนมากจะหมดแล้ว
ห้าท่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันบางหลังบ้านนะครับมาให้มา ตัวหาด้วย ปัจจุบันใจนะครับปัจจุบันใจที่เรามาเรียกทุกท่านในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละผู้แต่ละผู้นะครับก็มีพี่น้องมารวมก็ทุกท่านจะมากมายนะครับเกี่ยวกับทุกท่านผู้ด้วยทุกท่านผู้เดียวห้าหลังเต้นขอนะครับห้าหลังเต้นไปที่ด้วยหลังเต้นไปไว้ที่นะครับก็ว่าหลังเต้นขายทั้งโลกนะครับหรือว่าจะทำให้ทำให้พักด้วยด้วยนะครับ
เดียวนะครับตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาว
ก็ทุกคนที่เหลือเนี่ย
แดง
และเป็นเรื่องเหลือก็พวกเราก็ทุกคนเลยก็ขอบคุณให้ด้วยนะครับวันนี้ว่ายักษ์พักลงท่านเราต้องขอโทษกันและน้อยน้ำของคุณโอเลี้ยงมาด้วยนะครับก็เป็นน้ำที่ผมให้
คน
ตลอดนะครับน้ำที่ผมให้ตลอดนะครับผมจะได้ ขอให้พี่น้องได้มีคุณรักด้วยนะครับ
เรียนนะครับ
ตรงนี้จังหวะรักษาเวลานะครับที่นั้นที่ว่าก็เราไม่ได้ยินขึ้นนะก็เราไม่ได้ยินขึ้นนี้นะครับเราพูดได้ตลอดนะครับก็เราจะพูดได้ตลอดเลยและได้พี่น้องได้รับรู้ได้ทราบนะครับรวมความแน่นขึ้นเลยนะครับกันเลยโอ้วันนี้ผมก็รู้จริงๆนะครับแล้วก็เป็นพันโอ้วันยุทธวันทำก้อนของพี่น้องด้วยนะครับข้าราชการ ก็ว่ากันมากมายนะครับข้าราชการก็ว่ากันมากมายเลยนะครับที่ทำให้เราได้เห็นพี่น้องมากันหน้าแน่นนะครับหน้าแน่นรวมทั้งพี่น้อง ก็เรียกตัวมาพี่น้องอ้อนนะครับ พี่น้องเมียนมาพี่น้องอ้อนพี่น้องเมียนมามาสวยก็เสียกันรู้เลยไม่มีเรื่องเสียกันรู้เลย ซึ่งเลขของหมาได้เลยนะครับ โอ้ ผมเป็นนักหมาก็หมาได้เลย
แน่นจริงๆนะครับปีนี้แน่น
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
เพลงกับ
ไปเด็กกรุงเทพฟังแต่เพลงเกาหลีคิดแลดีๆที่ ไม่ร่อยไปเป็นเด็กกรุงเทพ